สวัสดีค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ มาพบกับครูพยอมใน Let's Speak English ฝึกภาษาอังกฤษให้พูดได้นะคะ วันนี้ครูพยอมมีหนึ่งคำศัพท์ที่จะมาแบ่งปันค่ะ นั่นก็คือคำว่า improve improve นะคะ ก็แปลว่าทำให้ดีขึ้นหรือพัฒนาขึ้นนั่นเองนะคะ การที่เราจะบอกว่าเราอยากจะพูดภาษาอังกฤษให้ดีขึ้น หรือเราอยากจะพัฒนาภาษาอังกฤษของเรานะคะ เราสามารถใช้คำว่า improve ได้นะคะ เช่นเราบอกว่า I want to improve my English. I want to improve my English ก็คือฉันอยากจะพัฒนาภาษาอังกฤษของตัวเองเนี่ยให้ดีขึ้น หรือถ้าใครที่กำลังฝึกภาษาอังกฤษด้วยตัวเองอยู่ หรือเรียนภาษาอังกฤษอยู่แล้ว เรารู้สึกว่าภาษาของเราเนี่ยกำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราก็จะอาจจะบอกว่า My English is improving. My English is improving ก็คือว่าภาษาอังกฤษของฉันกำลังดีขึ้นนะคะ โอเค มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ อาจจะพูดถึงเกรดสำหรับใครที่กำลังศึกษาอยู่หรือเรียนอยู่นะคะ แล้วก็เราจะบอกว่าเกรดของเราเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ในเทอมนี้ก็อาจจะพูดว่า My grades have improved เติม ed นะคะ My grades have improved greatly this term นะคะ ก็คือเกรดของฉันเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ในเทอมนี้ โอเคค่ะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะที่เป็นความคิดของครูพยอมเองที่เคยคิดว่าการที่จะพัฒนาภาษาอังกฤษของตัวเองได้เนี่ยจำเป็นจะต้องไปอยู่ในประเทศอังกฤษ หรือไปอยู่ในประเทศที่พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักนะคะก็จะใช้คำว่า I thought the best way to improve my English was to live in England นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะไม่จำเป็นเลยนะคะ โดยเฉพาะในยุคสมัยนี้นะคะ ในยุคสมัยที่อินเทอร์เน็ตเข้าถึงทุกที่ อินเทอร์เน็ตอยู่ในโทรศัพท์เรา เราสามารถฝึกภาษาอังกฤษได้ด้วยตัวเองนะคะ ก็อันนั้นก็คือเป็นความคิดที่เป็นอดีตไปแล้วครูยอมก็เลยใช้ thought ใช่ไหมคะ โอเค อันนี้เป็นตัวอย่างของคำว่า improve อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ครูพยอมฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะหนึ่งคำก็คือคำว่า improve นะคะ แปลว่าทำให้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันครั้งหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย วันนี้เป็นวันสงกรานต์ <laughs> ทุกคนอยู่บ้านนะคะ วันนี้ออกไปไหนไม่ได้ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ